สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ CAF Podcast โดยบริษัทหลักทรัพย์ที่ปรึกษาการลงทุน Classic Ausiris จำกัด อยู่กับผมณัฐวศิน ดีสุขครับ ผู้ช่วยนักวิเคราะห์จาก CAF นั่นเองนะฮะ วันนี้ก็ผมเนี่ยก็จะมาคุยนะครับผมในเรื่องของ Single Stock Future หรือว่าหุ้นอ้างอิง หุ้นตัวหนึ่งนะครับที่มีชื่อว่า คอมเซเว่น หรือบริษัท คอมเซเว่น จำกัดมหาชนนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าราคาหุ้นของ คอมเซเว่น เนี่ยปรับตัวขึ้นได้แรงมากๆนะในสัปดาห์ที่ผ่านมา โอเค เดี๋ยวอาจจะมีเสียงเมาส์นิดนึงนะ ผมต้องขออภัยด้วยหรือว่าเสียงคีย์บอร์ดนะฮะ อ่ะโอเค เดี๋ยวเล่านิดนึงว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับกับหุ้นของ คอมเซเว่น เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะฮะ เอาในแง่ของราคาหุ้นก่อนนะครับ ราคาหุ้นของ คอมเซเว่น เนี่ยมีการปรับตัวนะครับบวกขึ้นไปจากราคาปิดสัปดาห์ก่อนหน้านู้นนะครับผมที่ ห้าสิบเอ็ดบาทยี่สิบห้า สตางค์นะครับผมขึ้นแตะระดับสูงสุดเนี่ยอยู่ที่บริเวณ หกสิบ บาทเจ็ดสิบห้า สตางค์โอ้โหก็ถือว่าขึ้นได้รุนแรงมากๆ แล้วก็เป็นการขึ้นที่ตีคู่มากับบริษัทที่เป็น distributor ด้านคอมพิวเตอร์อีกตัวหนึ่งชื่อว่า Synnex ซึ่งอยู่นอก Single Stock Future นะครับปัจจัยหลักๆเนี่ยจริงๆผมมองอยู่ไม่กี่เรื่องนะที่เกิดขึ้นใน คอมเซเว่น แล้วก็มองต่างจาก Synnex ด้วยเพราะว่า Synnex เนี่ยเขามีดีลกับตัว Delta ใช่ไหมแต่ คอมเซเว่น เนี่ยของเขาเนี่ยมันมีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งที่ผมมองว่ามันเป็นความแข็งแกร่งของเขาครับเรื่องแรกเลยก็คือผลการดำเนินงานครับทั้งปี หกสาม นะครับก็ประกาศออกมาแล้วนะฮะรายได้จากการขายเนี่ยอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพันสามร้อยหก ล้านบาทนะครับก็เพิ่มขึ้นจากปี หกสอง ที่ที่มีรายได้จากการขายเนี่ยจำนวน สามหมื่นสามพันสามร้อยหกสิบสอง ล้านบาทหรือว่าเพิ่มขึ้นมาเนี่ย สิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบแบบ year on year นะครับแล้วอันนี้ส่วนรายได้นะและพอแบบเราหักลบกับต้นทุนขายแล้วเนี่ยก็มีกำไรขั้นต้นหรือว่า gross profit เนี่ยอยู่จำนวน สี่พันเจ็ดร้อย กับอีก สิบ ล้านบาทนะครับก็เติบโตขึ้น หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปี หกสอง นะฮะทีนี้พอลงมาดูในส่วนของ bottom line ที่เป็นกำไรสุทธิเนี่ยก็พบว่า คอมเซเว่น เนี่ยมีกำไรสุทธิรายงานไว้ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ ล้านบาทก็เพิ่มขึ้นเช่นกันราวๆ ยี่สิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์ สาเหตุหลักๆที่รายได้และกำไรสุทธิเพิ่มขึ้นเนี่ยต้องบอกว่า หนึ่ง มาจากการที่เอาเรื่องที่เป็น Impact ใหญ่ๆก่อนนะก็คือปีที่แล้วเนี่ยในช่วง คิว สี่ มีการขายตัวของ ไอโฟน สิบสอง นะครับซึ่งมีผลตอบรับที่ดีนะครับก็คือหมดล็อตแรกล็อตต่อไปเนี่ยคนก็จองกันหมดอีกล็อตนึงรู้สึกว่าหมดไปสองล็อตอะจากการที่ผมก็ไปสำรวจตลาดนะบางบางร้านนะครับบางร้านต้องต้องใช้คำนี้นะครับหมดล็อตแรกล็อตสองจองกันหมดแล้วเอ่อถึงล็อตสามเนี่ยถึงจะเป็นการแบบ walk in เข้าไปถึงจะมีของนะครับผมตรงนี้เองเนี่ยทำให้รายได้และกำไรสุทธิใน คิว สี่ เนี่ยขยายตัวเพิ่มขึ้นด้วยเมื่อเทียบกับทั้งปีเลยนะครับใช้คำนี้นะฮะส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็จะเป็นอานิสงส์เชิงบวก นะครับ อันนี้ประเด็นที่สองนะ เป็นอานิสงส์เชิงบวกจากการระบาดของโควิด สิบเก้า ที่ทำให้หลายๆบริษัทเนี่ยใช้มาตรการนะครับ อนุมัติให้พนักงานทำงานที่บ้านหรือว่า work from home เพื่อควบคุมการระบาด แล้วก็ทำให้ในเรื่องของอุปกรณ์สำหรับการทำงาน อุปกรณ์สำนักงาน ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ แล็ปท็อป เอ่อ หรือว่าโน้ตบุ๊กนะครับ เครื่องปริ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ มันมีความต้องการเพิ่มขึ้น อีกอย่างนึงเนี่ย หลายคนอาจจะคิดว่า เอ๊ะ คอมพิวเตอร์ โน้ตบุ๊ก หรือว่าแล็ปท็อปเนี่ย จริงๆ บ้าน บ้านของพนักงานเนี่ยอาจจะมีอยู่แล้ว แต่จริงๆไม่ใช่นะ เอ่อ บางบริษัทเขาก็จะมีการเหมือนกับเบิกให้พนักงานเอาไปใช้ที่บ้านนะครับ เพื่อให้ข้อมูลมันเป็น internal ที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับ แบบไม่อยากให้ใช้คอมส่วนตัวในการทำ เพราะว่าข้อมูลมันมีความ secret มันมีความ confidential นิดนึงอะเนาะ เออ ต้อง ต้องเข้าใจว่าบางบริษัทที่เป็นบริษัทแบบที่อย่างแผนกที่เป็นบัญชีการเงินเงี้ย ถ้าจะให้เขาไปทำในคอมส่วนตัว เอ้ย มันก็ไม่ใช่เรื่องเนาะ เขาก็เลยต้องมีการแบบเบิกให้พนักงานเนี่ย คือเบิกคอมให้พนักงานเลยเอาไปใช้ที่บ้านนะครับ ให้ไปทำ เอ่อ บัญชีทำการเงินหรือทำงานอื่นๆที่บ้านนะครับ อันนี้ก็เลยทำให้ตัวของคอมพิวเตอร์มีความต้องการเพิ่มขึ้น มันก็จะไปสอดคล้องกับธุรกิจ Banana ไอ ที ของเขา Banana ไอ ที โอ้โห เมื่อกี้ Banana ไอ ที นะ รู้สึกจะหิวนะครับผม เป็น Banana ไอ ที นะครับผม อ่ะ ก็ซึ่ง Banana ไอ ที ก็อย่างที่รู้กัน ขายคอมพิวเตอร์อยู่แล้ว ขายอุปกรณ์ทั้งฮาร์ดแวร์ทั้งซอฟต์แวร์ด้วยนะครับ ก็เลยแบบมีผลประกอบการที่ดีขึ้นนะฮะ นอกจากนี้มีอีกเรื่องนึงที่น่าสนใจครับ ก็คือเรื่องของ เอ่อ กระแสของคริปโตเคอเรนซีหรือว่า Bitcoin ที่เข้ามา อ่ะ อันนี้สำคัญยังไงนะครับ ผมจะบอกว่า เอ่อ ทุกๆครั้งนะครับที่ราคา Bitcoin เนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้น ผมลองเอาภาพของ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ่อ กราฟ กราฟราคาของ คอมเซเว่น อ่ะ ไปทาบกับกราฟราคาของ Bitcoin ไม่ว่าจะเป็น Bitcoin Future หรือว่าตัวของ เอ่อ Bitcoin แบบที่เป็น spot อ่ะ เราจะได้เขาเรียกว่า correlation ที่ไปในทิศทางเดียวกันอ่ะ เช่นตอนที่ Bitcoin ลงอ่ะ ผม ผมขออนุญาตใช้ Bitcoin ตัวเดียวนะ เพราะว่าน่าจะเป็น เอ่อ คือ คือ Bitcoin เขาเป็น คริปโตเคอเรนซี ที่ใหญ่ที่สุด แล้วก็มีความสำคัญที่สุดแล้วใน ในตลาดคริปโตนะฮะ คือเวลาที่ Bitcoin ลงเนี่ย คอมเซเว่น ก็จะไถลงมาด้วยนะครับ ยกเว้นว่าจะมีแบบปัจจัยเฉพาะตัว เช่น เอ่อ ขาย iPhone เช่นการเปิดตัว iPhone อันเนี้ย เอ่อ คอมเซเว่น ก็จะสวนทาง แต่ณเวลาที่ราคา Bitcoin เพิ่มขึ้น ราคาของหุ้น คอมเซเว่น ก็เพิ่มขึ้นเช่นกัน สาเหตุก็คือว่า เอ่อ ทุกๆครั้งเนี่ย เขาเรียกว่า Bitcoin มันก็ต้องมีนักขุดใช่ไหมครับ นักขุดเนี่ยเขาก็ต้องการที่จะได้ในส่วนที่เป็นฮาร์ดแวร์ดีๆ หลักๆนี่ก็จะเป็นตัวของการ์ดจอที่มันแบบต้องประมวลผลเร็วขึ้น ยิ่งตัวใหม่ออกมายิ่งมี demand มากขึ้น เพราะว่าเขาจะเอาไปขุด Bitcoin ยิ่งได้ Bitcoin เขาก็เขาก็เป็นเหมือนแบบเสือนอนกินนะเนาะ ก็ขุด Bitcoin อยู่ที่บ้าน แล้วก็ไอตัวของ Bitcoin ก็สามารถเอาไปใช้ใน wallet ได้ หรือว่าเอาลงมาทอดตลาดขายได้นะครับผม อ่ะ อันนี้ก็เป็นปัจจัยหลักเลย พอมันมีเรื่องของราคา Bitcoin ที่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ย ราคาของ เอ้ยโทษครับ ความต้องการของการ์ดจอหรือว่าฮาร์ดแวร์อื่นๆที่มันแบบใหม่ๆอ่ะมันจะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ก็เลยทำให้ตัวของ คอมเซเว่น เนี่ยก็ได้อานิสงส์จากกระแสของการมาของไอ้ตัวคริปโตเคอเรนซีด้วย นะฮะ อันนี้ก็คือเล่าให้ฟัง กันแบบสามประเด็นหลักๆนะ เรื่องแรกก็จะเป็นเรื่องของ iPhone สิบสอง นะครับ ที่เรารู้กันอยู่แล้วว่ายอดขายดีมากนะครับ อันที่สองก็จะเป็นเรื่องของ work from home นะครับ แล้วก็เรื่องที่สามก็จะเป็นกระแสของคริปโตเคอเรนซี ซึ่งผมอ่ะคาดว่าไอ้ตัวกระแสคริปโตเคอเรนซีอ่ะ เขาจะดำเนินต่อไปเรื่อยๆ จนกว่ากระแสของ Bitcoin จะหายไป หรือว่ากระแสของพวกแบบเหรียญอื่นๆ เช่น อี ที เอช แอล ที ซี หรืออะไรต่างๆนะ คือเหรียญมันออกมาเยอะครับ คือไม่ใช่ออกมาแค่สามตัวที่ผมพูดถึงนะ คือมันออกมาแทบแทบจะทุกสัปดาห์เลยอะ เออ มันก็เลยทำให้คนที่เป็นแบบนักขุดเนี่ยเขามีความต้องการที่จะซื้อคอมพิวเตอร์เครื่องใหม่ๆ หรือว่าฮาร์ดแวร์ตัวใหม่ๆเพิ่มขึ้น นั่นเองนะครับ โอ้โห วันนี้ก็ถือว่ามันกันเลยทีเดียวนะ ทั้งสายที่เป็นแบบหุ้นแล้วก็สายคริปโต ผมว่าน่าจะ เอ่อ ถ้าฟังน่าจะได้ประโยชน์มากเลย ทีนี้ถ้าเกิดว่าไปวิเคราะห์ในส่วนของแนวโน้มในอนาคตก็ผมก็ยังเชื่อว่า เขามีโอกาสที่จะไปได้ต่อเรื่อยๆนะ เพราะว่าหนึ่งคือ คอมเซเว่น เนี่ยขายอุปกรณ์หลักๆก็จะเป็นของ Apple ใช่ไหม Apple ตอนนี้เขามีแผนที่จะทำให้ทุก device ของเขาที่เขาขายอ่ะมันเป็นระบบเดียวกันที่เขาเรียกว่า Internet of Things นะครับเอ่อ Internet of Things สำคัญยังไง สมมุติว่า เอ่อที่บ้านของนักลงทุนเนี่ยมี iPhone เครื่องหนึ่งมี iPad เครื่องหนึ่ง Apple ที วี เครื่องหนึ่ง นะครับผมยกตัวอย่างแค่นี้นะอ่ะ Mac อีกเครื่องหนึ่งแล้วกันสี่เครื่อง เอ่อทั้งสี่เครื่องนี้สามารถใช้ Apple ไอ ดี เดียวกันได้นะครับแล้วเวลาจอยกันเนี่ยมันจะเป็นเหมือนวงแลนเดียวกันอ่ะดังนั้นเวลาจะใช้ประโยชน์จาก อะไรอันแบบ เครื่องใดเครื่องหนึ่งอ่ะมันจะไปส่งผลต่อเอ่อ ข้อมูลการ backup หรือว่า Data อีกเครื่องหนึ่งด้วยนะครับเช่นวันนี้ผม ผมมี iPhone ผมอยากจะ เอ่อดู Netflix แต่ไม่อยากดูใน iPhone นะครับผมอยากมาดูบนทีวีผมก็สามารถลิงก์ขึ้นตัวของ Apple ที วี เพื่อดูในทีวีอีกทีหนึ่งได้นะครับ Apple ที วี คือ จะเป็นกล่องเหมือนกล่อง True Vision นะครับเสียบกับเสียบกับทีวีปุ๊บเอ่อเราสามารถ mirror mirror เอ่อการแสดงผลนะจาก iPhone หรือว่าจาก iPad เนี่ยขึ้นมาดูบนทีวีได้อะ คืออุปกรณ์ตัวนี้มันก็มันก็เจ๋งระดับหนึ่งอะผมผมด้วยความที่ผมเป็นสาวก Apple อะนะเอออ่าอันนี้ก็ bias นิดนึง ซึ่งอ่ะพอพูดถึงแผนในตัวของ Apple ตัวนี้ที่จะทำ Internet of Things อ่ะ ผมก็ยังเชื่อว่าถ้า Apple เติบโตอะครับมันจะส่งผลต่อตัวของ คอมเซเว่น ด้วย อันนี้คือเป็น ในมุมของผมโดยเฉพาะเลยนะนะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่วิจารณญาณของนักลงทุนทุกท่านนะครับ ถ้าเกิดว่าฟังแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ก็เออมาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับผมในส่วนนี้อ่ะทีนี้มาพูดถึงสถานการณ์ปัจจุบันของ คอมเซเว่น กันบ้างนะครับผมวันที่ผมอัดรายการเนี่ยก็เป็นวันศุกร์ช่วงเย็นๆด้วยนะครับก็วันศุกร์ที่ ห้า มีนาช่วงเย็นนะครับ คอมเซเว่น เนี่ยลงมาปิด ห้าสิบห้าบาทห้าสิบ สตางค์ถามว่าแนวโน้มตอนนี้เป็นยังไงผมต้องบอกว่าเป็นขาขึ้นนะแต่ว่าถ้าให้ราคาตรงนี้ มันจะยากนิดนึงเพราะว่าเขาขึ้นมาแรงแล้วก็มันจะมีจุดกลับตัวจุดหนึ่งอะที่ ไหลลงมาจาก หกสิบบาทเจ็ดสิบห้า ลงมาเหลือ ห้าสิบห้า เนี่ย มันเป็นจุดที่มีความเสี่ยง น่าดูเลยแหละนะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าใครที่สนใจอยากจะเล่นในตัวของ COM7 เนี่ยอันดับแรกต้องลุ้นไม่ให้เขาหลุด ห้าสิบสี่ นะเพราะตรงนั้นน่ะเป็นแนวรับย่อยใน time frame หนึ่งชั่วโมง นะครับหรือถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่าฉันสบายใจที่จะรอ ก็รอได้นะครับผมถ้าราคาไม่หลุด ห้าสิบเอ็ด ซื้อได้ครับ stop ห้าสิบ อันนี้คือในมุมของการเก็งกำไรนะส่วนถ้าเกิดว่าใครที่ต้องการจะถือยาวแล้วก็รู้สึกว่าชอบธุรกิจนี้ผมผมว่าตัวนี้สามารถสะสมไปได้ในอนาคตอีกไกลๆเลยครับเอออันนี้ก็ก็เป็นอีกมุมมองนึงนะเออแล้วก็มุมมองนี้ผมต้องบอกว่าผมผมจะมีในเรื่อง weight ใน bias ของ Apple นิดนึงนะครับอันนี้ต้องขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของของท่านด้วยนะครับก็ ยังไงก็ฝากไว้เท่านี้นะสำหรับ เอ่อ CAF Podcast วันนี้ก็มีประมาณนี้ครับก็คือ COM7 แนวโน้มธุรกิจปีที่ผ่านมาเป็นยังไงปีต่อไปจะเป็นยังไงผมก็เล่าให้ฟังไปหมดแล้วนะครับก็ เอ่อต้องฝากนะครับผมช่องทางนะในการติดตาม CAF Podcast หรือว่าคอนเทนต์อื่นๆของทาง Classic Ausiris เนี่ยก็มีสองช่องทางหลักๆนะครับก็จะเป็น Facebook Fanpage นะครับ Classic Ausiris พิมพ์เข้าไปได้เลย กดไลค์แล้วก็ถ้าเจอคอนเทนต์ดีๆกดแชร์ได้นะครับผมก็ผมก็ขอขอบคุณล่วงหน้านะครับส่วนอันที่สองเนี่ยก็จะเป็นช่องทาง YouTube นะครับช่อง Classic Ausiris ชื่อเดียวกันนะครับกด Subscribe ติดตามได้ผมก็จะมีเป็นคอนเทนต์แบบพอดแคสต์ดีๆแบบนี้ทุกสัปดาห์ นะครับผมก็ยังไงก็ต้องขอขอบคุณนักลงทุนทุกท่านที่ติดตามรับชมกันมาตลอดนะครับถ้ามีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการอะไรก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมแล้วก็กลับมาพบกันใหม่ครับสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ